สวัสดีค่ะโค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จค่ะ วันนี้มนจะมาพูดในหัวข้อที่บอกว่าทำในสิ่งที่รัก หรือรักในสิ่งที่ทำแบบไหนมัน work กว่ากัน ชีวิตคนเรานะคะ บางทีมันก็เลือกไม่ได้หรอกค่ะ ว่าอยากจะเลือกในสิ่งที่เรารัก แต่ถ้าคุณเลือกที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง อย่างตั้งใจ เต็มที่เอาใจใส่ลงไปในสิ่งที่คุณต้องทำมนเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะรักในสิ่งที่ต้องทำค่ะ การค้นหาตัวเองนะคะ เพื่อไปเจอสิ่งที่รัก สิ่งที่ใช่ มันอาจจะต้องใช้เวลาอย่างยาวนาน แต่อย่าเลยค่ะ อย่าใช้เวลาที่มีค่าของคุณไปค้นหาแบบยาวนาน มันเสียเวลาค่ะ คุณลองเอาวิธีมนนะคะ ทำในสิ่งที่คุณต้องทำจนเกิดมันเป็นความรักแบบนั้นดีกว่าค่ะ โดยคุณต้องทำสิ่งนั้นซ้ำๆย้ำๆให้มันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ผลลัพธ์เฮ้ยมันได้เงินมันได้ความสำเร็จมาแล้วคุณจะรู้สึกเองค่ะว่าคุณรักในสิ่งนั้นค่ะ อาหารสมองดีๆมีที่นี่นะคะเพจโค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จติดตามคลิปถัดไปว่ามนเอาอะไรมาเสิร์ฟถึงมือคุณเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจโค้ชมนด้วยนะคะ